ครูว่า
แต่เล็กเลยนะ
ใช่ครูเห็นครูต้องชอบแน่เลย
อนุบาล
อืม
อนุบาลเนี่ยกำลังเล่นไม้กระดกเอามาเคี้ยวดีกว่า
และเสร็จแล้วช่วงกลางคืนประมาณทุ่มหนึ่งนอนไม่ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว มีพัดลมไหมปุ่มปิวมั่วไหมเนี่ยปิดไหมไม่เปิดไหม
ปิดเปิด
เอาเปิดเอาเปิดอ่ะ
จะร้อน
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
หนึ่งสอง สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Telvada
Variety
Variety วันนี้เรามาเจอกันอีก EP 3 แล้วเนาะถ้าใครกดติดตามเราอะ EP 1 EP 2 เนี่ยเราเล่ากันหลายเรื่องละนะคะ เราไปกดดูเนาะไปชมก่อนก็ได้ค่ะแต่ EP นี้เราจะมาเล่าเรื่องคลายเครียดกันหน่อยเรื่องสนุกสนุกเนาะเรื่องเกี่ยวกับวีรกรรมในวัยเด็กของแต่ละคนใครมีวีรกรรมอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราเล่าสู่กันฟังโอเคป่ะ
จ้ะ
ฟังเครียดกว่าเดิม
วันนี้ <laughs> ไม่เราจะไม่เครียดละ
ทุกคนเนาะทุกคนน่าจะต้องมี
มี
วีรกรรมแสบๆตอนวัยเด็ก
ใช่ใช่
ของแต่ละคน
ใช่เอาเรื่องของอ้อมก่อนดีกว่าเพราะว่าของอ้อมนี่น่าจะวีรกรรมเยอะกว่าเนาะของพี่เอ๋ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เท่าที่จำได้คือแค่มี
ได้ เป็นเด็กเรียบร้อย
แบบเดียวเอง เรียบร้อยค่ะเป็นผ้าพับไว้แต่โตมานี่กระดีกระดานมากเลยอ่ะ
ไอ้ย่าไม่น่าเชื่อ
ของอ้อมก่อนดีกว่าเนาะ
ของอ้อมนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีความรู้สึกตัวเองอะตอนเด็กๆรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่เป็นเด็กที่เรียบร้อย
อืม
ค่อนข้างเรียบร้อยเลยเพราะว่าถ้าเท่าที่ความจำความได้ก็คือ ไม่ว่าผู้ใหญ่จะสอนอะไรถ้ามีความรู้สึกว่าอันนี้ถูกอะจะเชื่อฟัง
โอ
โอ้
้
ย
ยเรียบร้อยจริ
วีรกรรม คิดว่าวีรกรรมไม่ค่อยมีแต่พอมานั่งนึกอะอุ้ยมันเยอะเหมือนกันนะเว้ย
งๆ นี่แหละคนประเภทแบบถ้าว่านอนสอนง่ายนี่น่ากลัวนะ
ก็ขนาด มันก็จะมีวีรกรรมอันนึงนะที่จำได้คือเป็นเด็กที่ชอบช่วยเหลือครูเวลาคุณครูเขา
ลองดี สั่งงาน
มาตอนเช้าไม่ใช่มาตอนเช้าอ่ะคุณครูเขาจะมีของมาสอนใช่ไหมเราก็วิ่งไปช่วยคุณครูถือของแล้วคุณครูก็จะรักอะไรอย่างเงี้ยื
อ๋อ อ ม
เด็กน่ารักมาก
ทีเนี้ย ก็จะชอบสังเกตครูว่า
แต่เล็กเลยนะ
ใช่ เป็นตั้งแต่เล็ก
โอเคแล้วต่อจ้ะ
ก็คือ เป็นเด็กที่ชอบสนใจผู้ใหญ่ทำอะไรมากกว่าสนใจเด็กด้วยกันทำอะไร
อืม อืม
ก็คือนั่งดูคุณครูเวลาทำเอกสารเขาก็จะมีแม็ก
อ๋อ
คุณครู สวยจังเลยทำไมคุณครูสวยจังเลยคุณครูนั่งทำงาน เรียงกระดาษปั๊บปั๊บปั๊บเล็ก ไอ้นี่ก็นั่งคิดเวลาไปส่งการบ้านใช่ไหมเดินไปส่งการบ้านปุ๊บ คุณครูเขาแม็ก ถ้าแม็กอันนี้เรามาแม็กที่นิ้วมือเรามันน่าจะเท่นะ แหละมีความคิดอยู่ในหัว
เออ
พักเที่ยงครูไปพักเที่ยงเพื่อนนอนื
อ ม
เอาเพื่อนยังไม่นอนเพื่อนเล่นเพื่อนนั่งเล่นไอ้นี่เดินไปสนใจแม็กเล็งไว้ตั้งแต่ตอน <laughs>
เลยมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม
ไปส่ง เล็งไว้ตั้งแต่ตอนไปส่งการบ้าน เอาละ หยิบแม็กขึ้นมาถ้าครูเห็นครูต้องชอบแน่เลย กึ๊บ
อุ้ย
นิ้วตัวเอง <laughs> มีความรู้สึกแบบ <laughs> เอาแม็กเนี่ยเอาแม็กนิ้วตัวเอง
อืม ตายแล้ว
เจ็บ แต่ไม่กล้าบอกใคร
ทนได้
<laughs> มันไม่กล้า
ยังทนได้
มันกลัวไงกลัวโดนด่าไงก็คือแบบไม่บอกใครทำไงดีวะค่อยๆดึงค่อยๆดึงแม็ก
อุ้ย อุ้ย
เลือดออกมาแล้วก็แบบทำเงี้ย <laughs> เอาไป แล้วก็เจ็บมากเลยแล้วก็ไม่กล้าบอกครูทีเนี้ยครูเขาก็เห็นแล้วว่าเจ็บเขาก็ถามว่าเป็นอะไรเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะครูก็เป็นห่วงไงครูก็เอาไปดู อ้าวทำไมโดนอะไรอ่ะอ๋อหนูเอาแม็กนิ้ว
ตายแล้วซนจริงๆเลยโอ้โหแต่น่ากลัวมากเลยนะแม็กอะ
เป็น น่าจะเป็นครั้งแรกที่เริ่มรู้ว่าความเจ็บปวดเป็นยังไง <laughs> คือเด็กอ่ะมันจะไม่รู้สึกเหนื่อยเล่นก็ไม่เหนื่อยทำอะไรก็ไม่เจ็บ
อืม มีพลังเยอะ
เหมือนไปวิ่งในป่า
อ
ก็เหยียบหนามก็ไม่เจ็บคือมีความสนุกของเด็กอะนะตอนเล็กๆ
ืม โอ้ เดี๋ยวนี่ เนื้อเธอยังแข็งอยู่ป่ะเนี่ย
ทีนี้พอนั่นแหละเหมือนเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเจ็บ
อ
เจ็บจืริงๆแล้ว
ม ตายละวีรกรรมสุดยอด
ของนิมอ่ะน่าจะเยอะนะคนนี้ดูจะน่าจะเป็นเด็กแสบ
เออเด็กดูแบบหน้าตาอย่างนี้น่ารักเด็กแสบ
เด็กแสบ
เมื่อก่อนเป็นเด็กเรียบร้อย
มากเลย อะไรไหมเรียบร้อยสองเลยนะเรียบร้อยสองเลยนะ
เรียบร้อย
ว่านอนสอนง่าย
อ่า แล้วยังไง
ตอนจำได้อนุบาลเนี่ยกำลังเล่นไม้กระดก
อืม อืม
เล่นกับเพื่อนแล้วก็เอ๊ะ ฝาปากกา เอามาเคี้ยวดีกว่า
เอ้า
เออ
เฮ้ย
ฝาปากกาอันนี้เราเคยได้ยินอยู่ว่าพวกประเภทแบบเวลายังลบมีกลิ่นหอมๆเนี่ยเออบางคนจะเอาไปเคี้ยวแต่นี่ฝาปากกาเลยนะ
ฝาปากกา แต่ฝาปากกา
เอามาเคี้ยวเป็นหมากฝรั่งไงคนอื่นเขาเคี้ยวได้ไงแต่แม่ไม่ให้กินพวกลูกอมกับหมากฝรั่งแม่บอกว่าเดี๋ยวฟัน
เออ
อ๋อ
ผุ
เออ
อ๋อ
เราก็เลยเอาฝาปากกามาเคี้ยวเล่น
อ๋อ
มโนว่าหมากฝรั่งอันนั้นเอ้ยฝาปากกานั้นอะเป็นหมากฝรั่งก็เคี้ยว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 จนฝาปากกามัน มันนิ่มเออมันนิ่มมันยุ่ยอ่ะเคี้ยวไปเคี้ยวมาเออ
ยุย โห
ลงคอ
ตายแล้ว
ลงคอแล้วก็ ไม่กล้าบอกครูไม่กล้าบอกใครไม่กล้าบอก
เห็นไหม
กลืนลงไปเลยเหรอ
เห็นไหม เด็กเนี่ยเวลามันเจ็บแล้วมันมีความกลัวนำความเจ็บอยู่อย่างเงี้ยกูยอมเจ็บมากกว่าโดนด่า
ใช่
ตายแล้ว
แล้วก็อยู่เนี่ยแบบ ทำไงดีวะ อ่ะมันจะมีแบบกระติกน้ำให้เด็กกินไงอ่ะเดินกินน้ำสักแก้วหนึ่งคอแห้งกิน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 
อืม
ลงไปแล้วโล่ง สัก2-3 วันผ่านไปเข้าห้องน้ำ ออกมา
อ่า
มันออกไป
นั่นไง
เป็นกากไอ้นั่นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นเลยเป็นฝาปากกาสีน้ำเงินทุกวันนี้ยังจำได้เลย
ตายแล้ว
อนุบาลสอง
อื้อหือ
โอ้โห ไม่เอาเยี่ยงอย่างนะคะยางลบนี่ก็ถือว่าเด็ดแล้วนี่เจอฝาปากกา
อันตรายนะคะเด็กๆอื้อหืออันตรายมากเลยถ้า
โอ้โหฝาปากกาเลย ของพี่เอจะไม่ใช่แนวแบบ โลดโผนสักขนาดนั้นนะแบบน่ากลัวแบบนั้นไม่เอาอะไรที่เจ็บตัวนี่ไม่เอาเลย ของพี่เอจะเป็นแนวประมาณว่า อยู่บ้านใช่ไหมแล้วอันนี้เป็นห้องอีกห้องหนึ่งส่วนอีกห้องหนึ่งเป็นห้องเพื่อนบ้าน
อืม
เราตอนเด็กๆเราก็จะไปเล่นด้วยกัน
อืม
แล้วเสร็จแล้วช่วงกลางคืนประมาณทุ่มหนึ่ง นั่งกันอยู่4 คนนั่งเล่นนู่นนี่นั่นกันจนเซ็งแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็เลยบอกว่าเล่นอะไรกันดีวะเล่นซ่อนหาไหม
อืม
อ่ะเล่นซ่อนหากันอ่ะไปทุกคนก็วิ่งกันคนนึงก็หลับตาแล้วก็วิ่งกันเราก็แบบว่าบ้านเนี่ยเป็นเขาขับรถแท็กซี่พ่อเขาอะ รถเขาเข้ามาจอดในบ้านแล้วตอนนั้นเป็นตึกแถวจอดในบ้าน แล้วรถเขาก็จะชิดกำแพงหน่อยนึงและอันนี้รถจะมีทางเดินส่วนหนึ่งเพื่อเดินเดินได้สะดวกใช่ไหม
อืม
อืมนึกออกนึกออก
แล้วเราก็เลยแบบเอ๊ะจะไปแอบตรงไหนดีไม่รู้อ่ะเฮ้ย
อืม
ตรงข้างๆที่ตรงกำแพงจอดรถอ่ะมันมีซอกอยู่เฮ้ยไปแอบในนั้นแล้วกันเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ยืนแบบอย่างเงี้ย มันต้องเห็นแน่ๆเลยไม่ได้ละ ก้มดีกว่าก้มก็ไม่ได้ติดอ่ะเพราะคุกเข่าใช่ไหมมันจะติดไอประตูรถ
อืม
นอนไม่เลยนอนราบกับแท็กรถเลยรถนอนราบอย่างเงี้ยนอนอย่างงี้ไปเลยแล้วก็นอน
ลงทุนมาก
แล้วเขาก็ สักพักหนึ่งเขาก็ยังหากันอยู่หาไม่เสร็จนอนไปนอนมาแบบ เคิมเริ่มง่วงอ่ะ คือเขาทำไมไม่หา
แอบนานนานจัด
ไม่หาสักที แล้วก็หลับ เสร็จแล้วเพื่อนน่ะวิ่งไปหาเราที่บ้าน ไปถามคนที่บ้านว่า แม่ เห็นเอไหมเห็นเอไหม ที่บ้านก็จะบอกว่า เอยังไม่กลับมาเลยก็เล่นอยู่กับเราไม่ใช่หรอยังไม่เข้าบ้านเลย วิเอหายครับเอไม่รู้ไปไหนเล่นซ่อนหากันอยู่ผมหาเอไม่เจอ ทั้งบ้านตกใจมากนึกว่าเอ๊ะแล้วทำไมหาไม่เจอขึ้นไปข้างบนเพื่อนบ้านด้วยนะหาไม่เจอหายังไงก็หาไม่เจอทุกคนหาหมดเลยไม่เจอร้องตะโกนเรียก
ได้ยินไหมได้ยินไหมเสียงเขาหา
ไม่ได้ยินหลับไง
รับ
พอล่าสุดคือสักพักนึงก็ได้ยินเสียงคนก็ตะโกนเอะอะโวยวายกันเอ๊ะเอ๊ะวิ่งกันไปถึงหน้าปากซอยท้ายซอยกันเลยนะตายแล้วแล้วสักพักเราก็ตื่นลุกขึ้นมาตื่นแล้วเราก็งงเงียเดินมาอะไรหรอมึงไปไหนมาพูดอย่างนี้มึงไปไหนมาคนเขาหากันทั่วบอกก็เล่นซ่อนหาอยู่ก็แอบอยู่ตรงนี้ไง ทำไมหาเราไม่เจอ เนี่ยก็จะมีแค่นี้ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือจะไม่กล้าไปเล่นที่ไหนอีกก็จะอยู่แต่ในบ้านละ
ลงทุนมาก อื
เนี่ยนี่ก็เด็กเรียบร้อยนะนี่
ม <laughs> แต่หลับแต่ขี้เซาไปหน่อย
แต่เราขี้ซอไปหน่อยหลับเลย
<laughs> หลับได้ทุกที่เลย
ก็นี่แหละเรื่องก็จะเป็นอย่างเงี้ยเล่นซ่อนหาโอ้ยตาย
อืม
นี่ก็เริ่มนึกออกมาทีเรื่องที่
อืม
เนี่ยพอเราเล่าเรื่องต่อไปนะ
อืม
มันก็จะเริ่มรื้อฟื้นความหลังของการเป็นเด็กของเราเนอะ
อืม
ความทรงจำในวัย
ขึ้นมาว่า
เขาเรียกว่า
เด็ก
ประสบการณ์
เขาเรียกว่า เวลาเราเริ่มแก่อะเราจะ <laughs> จะชอบนึกย้อนความหลัง
เดี๋ยวนี่บอกว่านะ ขอผ่านนะคะขอหนูไปที่อื่นแล้วค่ะหนูไม่เล่าแล้วค่ะ
<laughs> อ่าอ่ะต่อเรื่องใหม่
เรื่องใหม่เดี๋ยวเอาเลย
อืม
ประมาณประถมต้น
อ
อืม
ป.2 ป.3
ืม
แม่จะมีอาชีพกรีดยางพารา
อืม
แม่ก็จะรับมีดเป็นมีดกรีดยางใช่ไหมแล้วก็รับแม่ก็ใส่ฝักมีดเรียบร้อยแล้วเราก็เอาจับมาดูโอ้มีดกรีดยางเหรอ
อืม
ก็จับกำอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแม่บอกว่า ต้องจับที่ปลายนะปลายของปลอกมีดอะแล้วก็ดึงช้าๆแต่เราอะไม่ได้จับที่ปลายไงเรากำไปทั้งอันอะแล้วเราก็ดึงอย่างเงี้ย
เสียมือเลย โอ้ย โอ้ย
มีแผลไหม
มีนิดนึงนี่เห็นไหมนี่
ค่ะ อื
กลายเป็นลายมือไปแล้วนะเนี่ย
ม
เดี๋ยวเวลาหมอดูเขาดูโอ้ลายมือนี่ดีมาก
เห็นไหมเห็นไหมนี่
อันตรายนะคะเนี่ยอันตรายนะ
โอ้ยลายมือดีมากเลยหนู
ของมีคม
อ๋อเปล่าค่ะโดนมีด
จุกอย่างเงี้ยแบบ หน้านิ่งไปเลยแล้วก็เลือดไหลอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมีดกรีดยางมันไม่ได้คมมากมันไว้ตัดเปลือกไม้นึกออกไหม
ใช่
นั่นแหละแต่
นั่นแหละ
อืม
ก็นะเนื้อเราก็ไม่ได้แข็งเท่าไม้เนาะ
อ
เลือดไหลแบืบแม่ก็ตกใจฮิฮิฮิเอาเลยเอาเลยเลย
ม
แม่ก็เลยคว้าผ้าขี้ริ้วเช็ดจาน มาถึงปั๊บ
ปุ๊บตายแล้ว
แล้วก็แบบ นี่มันผ้าเช็ดจาน
<laughs>
เอาออกเอาออก
ยังรู้จักมีความสกปรก
เอาออกเอาออกมันเป็นผ้าขี้ริ้วที่เช็ดแบบคาบจานคาบน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ปุ๊บ
อืม
แม่ก็พาไปบ้านย่าเลย ย่าก็เอาไอ้ ยาเส้นนะ
ยาเส้น
เออเออเออยาเส้นอ่ะ
ยาเส้น ยาเส้นอะ ที่ย่ากำลังเคี้ยวอยู่ในปากอะแกคายออกมาแล้วก็มาอุดที่แผล
อ๋อมาโปะ
อ
อื
ม
น้ำตาไหลเลยแสบมากแบบ
ืม
โอ้ยอันตรายมากนะคะเนี่ยของมีคม
ใช่ใช่
เขาถึงให้อยู่ในสายตาผู้ใหญ่นะเด็กๆอันตรายมาก
จริงแต่ ถ้าเป็นยุคก่อนๆเนาะ
อืมนี่ขนาด
เด็กๆเขาก็จะเล่นกันอย่างผาดโผน
ประถมแล้วอ่ะยังแบบ ใช่ไหมเด็กมันจะไม่ค่อยมีความระมัดระวัง
โอ้โห
มือไวมาก
โอ้ย
อืม
และอ้อมมีอีกไหม
ไม่ได้คิดอะไรไง มีเยอะ
เล่าเลย
<laughs> คิดว่าเป็นเด็กเรียบร้อยแต่พอมานั่งมีเยอะ
จัดมา จัดมาจัดมา
ตอนเด็กๆสมัยอนุบาลอ่ะทุกโรงเรียนนะเชื่อว่าทุกโรงเรียนเขาจะมีรอบแปรงฟันเด็ก
อืม
ให้เด็กแปรงฟันเขาก็
เดี๋ยวฟัน
อ่า
จะเปิด
โผล่
ใช่ใช่ใช่
เพลงให้เด็กแปรงฟันกันทุกคนก็ยืนเข้าแถวแปรงฟันกัน ยาสีฟันสมัยนั้นอ่ะ กลิ่นองุ่น
อ
กลิ่นสืตรอเบอรี่กลิ่นส้ม
ม อ
ให้เพื่อืนดมเนี่ยของเรากลิ่นสตรอเบอรี่นะ
ม หอม
หอมไหมหอมไหม หอมนะเอามาชิมโอ้ยอร่อยกินไหมกินไหมชิมไหมชวนเพื่อนกินยาสีฟัน
ตายแล้ว
ชวนเพื่อนกินยาสีฟันของเพื่อนรสองุ่นชิมผัดกันชิม
กินหมดหลอดไหม
ไม่ชิม
อ๋อแค่ชิมก่อนนะโอ้โห
แต่เป็นคนชวนเพื่อนกินกันนะ
แล้วเพื่อนชิมด้วย
ชิมอร่อยแล้วก็
อื
สรุป
มต
ขำกัน
คือ
คิกคักคิก
าย
ไม่แปรงฟันแล้ว
คัก กินเสร็จแล้วค่อยแปรง
ปากหอมปากหอมทั้งวันเลยโอ้โห
หอมมากอ่ะมันอร่อยอ่ะตอนเด็กอ่ะเราก็ไม่คิดอะไรเนาะ โอ้แต่เชื่อว่าคนที่ดูตอนนี้น่าจะเคยกิน
ตายตายตาย มี เคยเคยอยู่แล้ว
<laughs> ยาสีฟัน น่าจะเคยมี
ต้องมีต้องมีเออ
ต้องมี
แล้วมีอะไรอีกไหมเรา
เดี๋ยวหนูของหนูขออีกเรื่องหนึ่ง
ประถมปลายประถมปลาย
อ่าประถม
ของนิ่มของนิ่ม
มี
ปลาย
ก่อน
ประถมปลาย
ก็ประมาณป .5 ป .6 กันเนาะ
เมื่อประมาณนั้นแหละ
อืม
อืม
อยู่ในห้องอยู่ในห้องแล้วก็ อาจารย์ใหญ่
อืม
ยืนพูดอยู่ แล้วสมัยนั้นอ่ะมันจะฮิตในการเล่น หนังยางอ่ะ
อ๋อเอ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 อใช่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 
หนังยางอ่ะอู้ใส่เป็นปลอกแขนเลยหนังยาง
อืม
หนูก็นั่งเล่นอย่างเงี้ยดีดไปดีดมาดีดดีดดีดปิ้ว
<laughs> ไปไหนวะ
เข้าตาอาจารย์
ซึ่งกำลังพูดอยู่บน
กำลังพูดอยู่
อาจารย์ใหญ่เนี่ยนะ
อุ้ยตายแล้ว
ไม่เห็นอาจารย์ไม่เห็นแล้วหนูนั่งหลังห้องนั่งหลังห้องสุดเลยเป็นเด็กหลังห้องนั่งเล่นอยู่ปิ้วปุ๊บ
เออ
ทำไงดีวะกู
ทำไม่รู้ไม่ชี้
คิดในใจไม่ทำแบบไม่รู้ไม่ชี้อ่ะแล้วแกก็ แมลงอะไรเข้าตา
นี่ ถ้าตอนนี้อาจารย์มานั่งเปิดดูอาจารย์ก็จะรู้ความจริงแล้ว
อาจารย์คะ
อาจารย์หนูขอโทษ
อาจารย์คะวันนั้นไม่ใช่แมลงค่ะหนังยางนี่แหละ
โชคดีไงที่ว่าไอ้หนังยางอันนั้นอะเวลาตอนที่มันเข้าตาแล้วมันกระเด็นไปที่หน้าต่างมันออกนอกหน้าต่าง
อืม
อืม
ไป
แต่
แต่เอาจริงนะ
เข้าตา
อันตราย
ถ้าโดนตาถ้าโดนตาแบบ
เลยนะ
อันตรายนะ
เต็มๆนะโอ้โหย
ใช่เข้าตา
ถ้าโ
เข้าตาเลยเห
เลย
ดนตาดำนะ
รอ
แล้วตาแกแดงเลยอะหลังจากนั้น
โอ้ยอาจารย์คะ มาหานิ่มได้นะคะถ้าไม่รู้อ่ะทักเข้ามาในเพจเราได้เลยค่ะเดี๋ยวจะแจ้งค่ะ
แจ้งความแจ้งความ
กลับไหว้ขอโทษอาจารย์ก่อนเออ
แจ้งความย้อนหลังได้ไหมคะอาจารย์
ไม่ได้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 
โอ้ยตายตายวีรกรรมเธอแต่ละอย่าง
ของหนูมีเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันแต่ตอนเด็กก็คิดว่ารอบคอบนะเป็นเด็กรอบคอบมากเลยก็จะมีเป็นแก๊งประมาณ5
อืม
คนแก๊งอนุบาล
อืมโอ้ยอนุบาลเขาสร้างแก๊งกันแล้วเหรอ
อนุบาลมีแก๊ง
โอ้
มีแก๊งแล้ว
แป๊กฟันน้ำนมงองแงง
ตายแล้ว
ฟันน้ำงม
โอ้ยตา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 ยใครหัวหน้าแก๊ง
งมมา งอกกัน หนูแหละ
ว่าแล้วเชียว
หนูว่าเป็นหัวหน้าแก๊งเบื้องหลังแต่เบื้องหน้าให้เพื่อนเป็นหัวหน้าแก๊งแต่ว่าเป็นคนคิดแผนทุกอย่าง
อืม อ๋อเราอยู่หลังฉาก อื มคนวางแผ
<laughs> แล้วทีเนี้
น
ยวันนั้นน่ะชวนเพื่อนไปหาขนม
เออ
โรงเรียนหนูมันจะเป็นโรงเรียนอนุบาลถึงป.6 และทีเนี้ยใกล้ๆกันน่ะมันจะเป็นโรงเรียนของเด็กม.ต้นถึงม.6 ไอเด็กม.ปลายแต่ว่าเดินถึงนะนิดเดียวมันคือแค่ขั้นตรงนั้นเป็นป่าช้านะแต่เดินข้ามป่าช้าไปนิดเดียวนิดแบบระยะทางสั้นๆน่ะ
อืม อ๋อ อ่า อืมอืม อืม
ประมาณ500 เมตรเดินข้ามไปก็เป็นมหาเป็นมัธยมแล้ว
อ๋อ
ก็นัดเพื่อน1 2 3 4 5อ่ะเข้าแถวอ่ะคนนี้เข้าก่อนคนนี้เข้าที่สองยืนจับบ่ากันแล้วก็เข้าแถวเดินตึ๊ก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 เดินไปโรงเรียนมัธยม <laughs> ไปหาขนมกิน
โอ้โห
อ๋อ
ตั้งแต่อนุบาลเลย
แล้วก็ไปอุ้ยไปอุ้ยขนมมปลายมันตื่นเต้นกับขนมอนุบาลมันก็แบบโอ้ยลูกชิ้นก็น่ากินไอ้นี่ก็น่ากินเสร็จเที่ยวเพลินกลับมาเดินเดินกลับมาก็ให้เข้าแถวเหมือนเดิมเราก็คิดว่าเอ้ยระวังแผนนะไม่ให้เพื่อนหายไม่ให้แตกแถวกันนะแล้วก็เดินกลับมา
เออ
ทุกอย่างเงียบ ในโรงเรียนอนุบาลเงียบ เขาถึงช่วงนอนกลางวัน
อ๋อ
ถ้ากลับมาเร็วกว่านั้นนะไม่โดน แต่กลับมาช่วงเขานอนกลางวันเช็คชื่อแล้วไม่เจอ5 คน
ตายแล้ว
หน้าซิด <laughs> ทุกคนหน้าซิด มาเลยจ้ะเข้าแถวมาเลยจ้ะ ป้าป้าป้า ชวนเพื่อนไปเที่ยว
ตายแล้ว โอ้ยนี่แปลว่ายุคโดดเรียนนี่สมัยก่อนก็มีเนอะ
แต่อนุบาลเลยนะ
ก็พักเที่ยงอ่ะ พักเที่ยงอ่ะ
ไม่แต่ประเด็นคืออนุบาลไงเออ
เราก็ไม่คิดนะว่าเอ้ยมันเวลาเราก็ดูเวลาไม่เป็นสมัยนั้นดูเวลาไม่เป็นแล้วก็คิดว่าเอ้ยไปแป๊บเดียวกลับมาเขานอนกลางวันกันแล้ว
โอ้ย
<laughs> เรียบร้อย
โอ้ยตายตายตาย
ถ้ากลับมาเร็วกว่านั้นน่ะไม่โดนแต่ว่าไม่ดีนะคะเด็กๆไม่ดีนะคะเด็กๆถ้าเกิดว่าเราออกไปข้างนอกโรงเรียนแล้วเหมือนอันเนี้ยเป็นความโชคดีที่ว่าเราไม่เจออะไรไม่เจอเหตุการณ์ไม่ดีถ้าเกิดว่าเป็นที่อื่นอย่างเงี้ยเราออกไปข้างนอกอ่ะเรายังเด็กมากอ่ะบางทีอาจจะโดนจับลักพาตัวสมัยนี้ก็มีจริงนะไม่ใช่ว่าเป็นคำหลอกเด็กมันที่แบบ
ไม่โดน จอมวางแผน อืม อันตราย ใช่ใช่
ที่เขาหลอกที่เขาหลอกว่าตัดแขนตัดขาอาจ
ที่ผู้ใหญ่พูดอ่ะ ใช่อันนั้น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 มีจริงเพราะว่าข่าวมันจะออกบ่อยเหมือนกัน
จะมีจริงๆนะ ใช่ อันตรายนะเด็กๆห้าม
อันตรายมากมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะ
นะคะห้ามออกไปเองนะคะไม่ดี อันนี้คือตัวอย่างไม่ดีเป็นวีรกรรมแสบๆตอนสมัยเด็กเนาะ
อืม
แล้วใครมีอะไรอีกไหม
ของ
นิ่มนิ่มนิ่มมีไหม
ปิดท้ายก็ได้
อ่ะปิดท้าย
ปิดท้ายเดี๋ยวมันจะยาวไป
ปิดท้ายปิดท้ายหน่อยอ่า
เออ
ปิดท้ายประถมเหมือนกันประถมปลายป .5
อืม
อืม
ป .6 เรานั่งอยู่บนเตียงบ้านยาย
อ่า
ยายเลี้ยงแมว
อืม
เป็นแมวตัวสีส้ม จำชื่อไม่ได้แล้วแหละ อุ้ยแมวน่ารักจังเลยเอามาอุ้มอุ้ยน่ารักน่ารักเอาขึ้นบ่าดีกว่า สักพัก อีเหมียวอ่ะมันอยากจะกระโดดลงไม่เอา เรารักกัน อยู่บนบ่านี่แหละ
ประถมอะนะ
ปฐม ชอบแมวมากแล้วก็อุ้มอุ้ม แมวรำคาญ งับจุ๊บตรงเนี้ย ที่
ต้นคอ
อ๋อตรงนี้แหละ
หลังเลย
เออตรงนี้เลย
อือหื
งับเข้าไปทีนึงเราก็แบบ
อ
หมดแรงเลยมึงไปไหนก็ไป <laughs> แล้วก็นั่งอย่างเงี้ย
แล้วไม่ไปห้องพยาบาล
อยู่บ้านยาย
แล้วเป็นไง
อ๋ออยู่บ้านแล้วไม่บอก
แล้วเป็นไง
บ้านยาย
ผู้ใหญ่
ไม่มีใครมาเห็นเขาวุ่นกันอะไรก็ไม่รู้
แอบไว้แอบไว้
แล้วก็แอบเราก็นั่งอยู่ที่เดิมนั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ามีอะไรเปียกๆไหล
อืม
แล้วก็เอามาดูอ้าวเลือดไหลเหรอ
อื ม
เลือดไหลหยดติ๊งติ๊งบนพื้นเราก็นั่งเฮ้ยทำไมมันเจ็บจังวะเอามือมาดูอ้าวยังมีเลือดนั่งเหมือนเดิมอีก
แอบไม่กล้าบอก
แล้วยายอ่ะก็มาเห็นเลือด
เออ อื
แกก็
ม
ไปโดนอะไรมา แมวกัดกัดตรงไหนกัดตรงนี้ แกก็แหวกอ่ะแหวกผมดูแผล
อ่า
ไปโรงพยาบาล ทั้งหมดรีบไปเอารถกระบะมาเลย
แล้วเป็นไงฉีดวัคซีนอะไร รอบเข็มไหม
จำได้ว่าพยาบาลจับกดหัวอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ฉีดรอบแผลประมาณ 4-5 เข็มได้มั้ง
อือหื
แล้วโดนพยาบาลด่ารู้ไหมมันใกล้เส้นประสาทนะ
อ โห
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังมีรอยแผลเป็นอยู่เวลาหวีผมอ่ะ
หรือว่าหรือว่าที่อองอองทุกหรือ
มันจะ กลึก
<laughs> หรือว่าที่อองอองทุกวันนี้เพราะว่าโดนเส้นประสาทหรือเปล่า
ไม่โดนเชื้อเปล่าเอ้ยตายแล้วจริงดิโดนเชื้อเหรอ
พิษแมว
ไม่ใช่พิษสุนัขบ้านะพิษแมวบ้า
พิษแมวบ้า
ทุกวันนี้พอหวีผมอ่ะมันก็จะมีโดนแผลเป็นอ่ะดัง
จะโดน
อืม
กลึกกลึก
อืม
อืม
ยังรักแมวเหมือนเดิม
อ่ะสายแมวสายแมว
จ บแล้ว
อื
อืม
ม
ก็ จบ
เป็นไงคะ
เนาะ
วีรกรรม
วีรกรรมของแต่ละคน
<laughs> ของเด็กเรียบร้อยแต่ละคน <laughs> เป็นเด็กเรียบร้อยจริงๆค่ะ
เออใช่ก็
อื
วันนี้เราก็เล่ากันพอสังเขปก่อนดีกว่า
พอพอพอแล้วพอแล้ว
ของปากของคอ
แล้วไว้รอบหน้า EP หน้ามาติดตามกันอีกทีว่าเราจะมาเล่าอะไรกันอีกแต่รับรองเราจะสรรหาเรื่องต่างๆเนี่ย
อืม อืม
ในชีวิตของประจำวันของแต่ละคนหรือ บางคนที่เคยพบเจอเคยทำแบบเดียวกับเราก็ได้เนาะ
มาแชร์กันนะคะ
มาแชร์กันคนไหนมีเรื่องเล่าอะไรสนุกๆก็คอมเมนต์มานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเนาะ
ก็อ่า ใช่
เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา3คนเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นในการทำ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยเนาะโอเค
ค่ะ
ถ้า ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกัน
จบจบจบ
โอเค
สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
บาย